สวัสดีครับ เบิร์ดนะครับที่ปรึกษาทางด้านการตลาดออนไลน์นะครับ วันนี้นะครับผมมีเรื่องราวดีๆ จะมาแนะนำนะครับเกี่ยวกับ การ เอาธุรกิจหรือว่าบริการของท่านนะครับเข้าสู่ระบบออนไลน์นะครับ แต่ สำหรับท่านที่มีธุรกิจอยู่แล้วก็สามารถที่เอาไปต่อยอดได้นะครับ แต่สำหรับ ท่านที่ยังไม่มีธุรกิจหรือมองหาสินค้าอยู่นะครับ ที่เอาไป ขายในระบบออนไลน์ หรือว่าจะเริ่มต้นขายของออนไลน์นะครับ วันนี้ผมมี ตัวแอปพลิเคชันนะครับ ที่กำลังเปิดตัวอยู่อย่างไม่เป็นทางการนะครับ วันนี้จะ เอามาแนะนำนะครับ ลองให้ท่านที่มองหาสินค้านะครับ เอาไป ทำการตลาดกันดูนะครับ ว่ามันน่าสนใจมากน้อยขนาดไหนนะครับ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันนะครับ ออกเป็นแอปพลิเคชัน และก็มีเว็บไซต์ต่างหากด้วยนะครับ แต่วันนี้จะนำตัวแอปพลิเคชันมาให้ดูกันนะครับ ว่ารูปแบบหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับสำหรับท่านที่มี Android อยู่นะครับ แนะนำ Android ก่อนนะครับ สามารถที่จะเข้าไป โหลดในตัวแอปพลิเคชัน ของ Play Store ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับว่าทำยังไงนะครับ ลองไปทำตามกันได้นะครับ มาตรง นี้เลยนะครับ ด้านหน้าจอก็จะเป็นมือถือนะครับ ผมลงให้ดูแล้วนะครับเป็นมือถือ ท่านเลื่อนไปที่ตัว Play Store นะครับ Play Store ด้านล่างนี้เห็นไหมครับ ด้านล่าง กดเปิดขึ้นมานะครับ แล้วก็ พิมพ์หาคำว่า dnwplatform นะครับ dnwplatform ขึ้นมาแล้วนะครับ แตะไปนะครับ แตะเสร็จแล้วนะครับ กดติดตั้งนะครับ กดติดตั้งเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ กดติดตั้งรอสักครู่นะครับ ตัวแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ กำลัง ติดตั้งอยู่ ในมือถือนะครับ ของผมนะครับ ตัวนี้ เสร็จแล้วนะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วก็กดออกไปแล้วก็ ไปดูไอคอนที่ ติดตั้งไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ เจอแล้วเป็นตัวสีขาวๆนะครับเขียนว่า dnwplatform นะครับ จิ้ม กดนะครับ จิ้มเปิดเลยครับ ตัวแอปก็จะเปิดขึ้นนะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ คล้ายๆ Shopee Lazada นะครับ คล้ายๆ Shopee Lazada นะครับ การใช้งานต่างๆก็ เหมือนกันเลยทีเดียวนะครับ รูปแบบก็คล้ายๆกันนะครับ ก็ข้างบนก็จะเขียนเป็น D Commerce นะครับ ก็ D Commerce ก็จะมีสินค้ามากมายให้เราเลือกทำการตลาดนะครับ อันนี้เป็นฝ่ายของ ผู้ใช้นะครับ ผู้ใช้หรือว่า ผู้ใช้งานนะครับ ก็คือเราจะมีหลังบ้านที่สามารถที่จะเข้าไป ใช้งานต่างๆได้มากมายนะครับ ส่วนคนที่ เปิดมาดูหรือว่าสมัครใช้งานที่จะซื้อสินค้าต่างๆนะครับ ก็มีเยอะนะครับ สินค้ามีเยอะและก็การใช้งานนะครับ เราลองไปที่มุมบนนะครับ มุมบนนี้นะครับ มุมบนสี่เหลี่ยม ซ้ายมือนะครับ แตะครั้งหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ มันจะขึ้นหมวดหมู่สินค้ามากมายนะครับ สินค้าเพื่อสุขภาพผลิตภัณฑ์เพื่อความงามนะครับ ใช้ในชีวิตประจำวัน นะครับ ลองดูนะครับลองดูว่า มันมีสินค้าอะไรที่ตรงกับ เราหรือว่าญาติพี่น้องของเราที่จะ นำไป บำรุงสุขภาพนะครับ หรือว่าแก้ปัญหาสุขภาพต่างๆที่เป็นอยู่นะครับ ลองดูนะครับ มีเยอะแยะมากมายทีเดียวนะครับ ความงาม สินค้าเพื่อเลือดและการไหลเวียนควบคุมน้ำหนักก็มีนะครับ เกี่ยวกับสมอง ลำไส้นะครับ ผิวพรรณกระดูกกล้ามเนื้อนะครับ ต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ อันนี้ก็คือเป็นหมวดหมู่สินค้านะครับ แล้วก็กดออกไปนะครับ ด้านล่างนะครับ ด้านล่างนี้เห็นไหมครับ มันจะมี อะไรครับ มีบัญชีนะครับ ด้านล่างขวามือเห็นไหมครับ บัญชี ก็จะเขียนว่าเข้าสู่ระบบนะครับ เข้าสู่ระบบ เข้าสู่ระบบ dnwplatform นะครับ เข้าสู่ระบบตัวแรกนะครับ ถ้าท่านมีรหัสสมาชิกแล้วเคยสมัครแล้วก็สามารถที่จะใส่รหัสสมาชิกได้นะครับ ตรงนี้สมาชิกแล้วก็รหัสผ่านตรงนี้นะครับ แล้วก็ ถ้าท่านยังไม่มีนะครับ ไม่มีรหัสสมาชิกก็สามารถที่จะสมัครได้เลยนะครับ อยู่ที่นี้ด้านขวามือเห็นไหมครับ เขียนว่าสมัครสมาชิก แตะไปครั้งหนึ่งนะครับ แตะไปครั้งหนึ่งแล้วก็จะมีให้เรานะครับกรอกรายละเอียดต่างๆมากมายนะครับ อันดับแรกนะครับ รหัสผู้แนะนำนะครับ ถ้ายังไม่มีรหัสผู้แนะนำนะครับ ก็สามารถที่จะโทรมาสอบถามผมได้นะครับ ชื่อของท่านนะครับ ชื่ออะไรนามสกุล อยู่ประเทศอะไรนะครับ แตะไปครั้งหนึ่งนะครับ เราก็เลือกหาประเทศนะครับ ประเทศ อันนี้กรณีที่เราสมัครใหม่นะครับ ประเทศไทยนะ ไทยแลนด์ก็จะอยู่ล่างๆนิดหนึ่งนะครับ ไทยแลนด์ ไทยแลนด์อยู่ไหนเอ่ย ไทยแลนด์ เจอแล้วนะครับ ประเทศไทย เลือกเสร็จแล้วก็กดโอเคนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่หมายเลขบัตรประชาชนนะครับ เบอร์โทรศัพท์ นะครับ อีเมล ยืนยันอีเมลนะครับ อีเมล 2 ครั้ง แล้วก็ติ๊ก ข้าพเจ้าได้อ่านทำความเข้าใจเงื่อนไขและข้อกำหนดบริการแล้ว แล้วก็กดสมัครสมาชิกนะครับ ง่ายๆแค่นี้นะครับ ขั้นตอนการใช้งานครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะลอง ใส่รหัสสมาชิกและก็รหัสผ่านดูนะครับว่า การใช้งานข้างในในระบบนะครับจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตกลับไป ใส่รหัสสมาชิกแป๊บหนึ่งนะครับ รหัสสมาชิก 0 รหัสสมาชิก รหัสผ่าน กรอกรหัสสมาชิก ตอนนี้ผม ใส่รหัสสมาชิก แล้วก็รหัสผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ พอล็อกอินเข้าไปนะครับ ก็จะขึ้นชื่อนะครับ ชื่อโค้ชเบิร์ดอนุสรณ์เลยนะครับ พรหมอินทร์นะครับ แล้วก็จะมี รายการให้เรา ใช้งานเยอะแยะมากมายนะครับ อย่างเช่น Facebook นะครับ มีลูกเล่นเยอะนะครับ ให้เราเล่น อันนี้ด้านล่างที่เขียนว่าบัญชีนะครับ บัญชี แล้วก็ กลับมาดูหน้าหลักนะครับ หน้าหลักตรงนี้นะครับ เป็นแพลตฟอร์มเกี่ยวกับ D Commerce นะครับ D Commerce ก็คือการขายสินค้าออนไลน์นะครับ คล้ายๆ Shopee Lazada ทีเดียวนะครับสำหรับท่านที่ ต้องการนะครับ ต้องการแพลตฟอร์มหน้าตาสวยๆแบบนี้นะครับ เป็นของเราเองนะครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้งาน แล้วก็แชร์ ไปไหนก็ได้นะครับ อย่างเช่น เดี๋ยวผมจะเลือก สินค้าสักตัวหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับลองดูผลิตภัณฑ์เสริมความงามนะครับ แตะไปครั้งหนึ่งนะครับ รายละเอียดต่างๆก็จะขึ้นมานะครับ ก็จะมีชื่อนะครับ ชื่อว่าสินค้าชื่อว่าอะไรนะครับ สินค้าตัวนี้เป็น D10 นะครับ D10 ราคาอยู่ที่ 644 บาทนะครับ เราก็เลือกจำนวนนะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการซื้อนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ คล้ายๆ Shopee เลยทีเดียวนะครับ ใช้งานง่ายมากๆ แล้วก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นไปดูเรื่อยๆนะครับ แล้วก็กดสั่งซื้อนะครับ แต่ว่า อันนี้ยังไม่เป็นทางการนะครับ ยังการใช้งานฟังก์ชันต่างๆ ก็ยังไม่สมบูรณ์นะครับ อันนี้ขึ้นนะครับ เราสั่งซื้อแล้วนะครับ ก็จะขึ้นการชำระเงินนะครับ การชำระเงินเกิดขึ้นนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ลองกดไปดูต่อนะครับ เขาบอกให้เราใส่ที่อยู่ด้วยนะครับ ใส่ที่อยู่นะครับ ชื่อนามสกุลนะครับ ที่เพิ่มที่อยู่ในการจัดส่งสินค้านะครับ ก็ลองใส่ชื่อนะครับ ชื่อที่อยู่นะครับ สมมติชื่อที่อยู่เราใส่เสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำตามขั้นตอนนะครับทำตามขั้นตอนแล้วก็ส่ง เขาก็ ส่งสินค้ากลับมาให้เรานะครับ อันนี้เป็นการ ใช้งานแพลตฟอร์ม แล้วก็การ หมายถึงคนขายแล้วก็คนซื้อนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ คล้ายๆตัว Shopee Lazada ทีเดียวนะครับ แล้วก็ อีกไม่นานนี้ ไม่นานเกินรอนะครับ จะมีการ เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับ รับรอง น่าสนใจทีเดียวนะครับสำหรับท่านที่สนใจเอามาดูเป็น คร่าวๆก่อนนะครับ ว่ารูปแบบหน้าตานะครับ เป็นแบบนี้น่าสนใจไหมนะครับ น่าสนใจมากน้อยขนาดไหน ถ้าเกิดว่าท่านยังไม่มีสินค้า หรือว่า ไม่รู้จะขายอะไรนะครับ ก็แนะนำว่าลองใช้งานแพลตฟอร์มนะครับ ลองใช้งานตัวนี้ดูนะครับ เราสามารถที่จะเป็นเจ้าของได้เลยนะครับ แล้วก็มีสินค้ากว่า 50 รายการที่สามารถที่จะทำตลาดได้นะครับ เพราะฉะนั้นสนใจนะครับ ติดต่อโค้ชเบิร์ดมาเลยนะครับ เบอร์โทร 0814323756 นะครับ ยินดีที่จะให้ความรู้นะครับ ในการใช้โปรแกรมหรือว่าใช้ตัวแอปพลิเคชัน หรือว่า D Commerce นะครับในรายละเอียดที่สูง ขึ้นไปกว่านี้อีกนะครับ สนใจติดต่อมาด่วนนะครับผม